มาถึงที่ location แล้วนะครับ จอดรถตรงไหนได้ฮะลูก
อันนี้อะไรคะ
ที่เป็น makeup จ้า
อ๋อมีคนโหลดของเยอะไหมคะ
ก็ประมาณหนึ่ง
โอเคค่ะงั้นเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ
อันนี้ค่อยไปโหลดของก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่เข้าไปโหลดของก่อนค่ะอาจจะต้องมาจอดตรงนี้เพราะข้างในไม่มีที่จอดค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค จ้า ขอบคุณค่ะ ไปโหลดของข้างในก่อนนะครับ วันนี้เราของ มีของเยอะพอสมควรเลยแต่เราโหลดของก่อนแล้วเดี๋ยวก็ขับมาจอดตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวหาที่จอดกัน อุ๊ยข้างในมีเซเว่น โอเครอดตาย เนาะเห็นเซเว่นที่ไหนแล้วมันมีความรู้สึกแบบ สบายใจรอดตายแต่ทุกครั้งเลยนะฮะ มันคือมันขาดเหลืออะไรอย่างเงี้ยทิชชู่หมดอันนู้นหมดอะไรเงี้ยก็วิ่งมาที่เซเว่นได้ อ่ะเซเว่นไม่ใกล้ไม่ไกลโอเคชอบเลย แต่ตอนนี้หาที่จอดก่อนนะฮะไม่ใช่หาที่ลงของก่อนครับ สวัสดีครับพี่คาเลนเองนะครับจากช่อง Makeup Together ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำงานออกกองถ่ายกันเหมือนเดิมนะครับอย่าเพิ่งรีบเบื่อกันซะก่อนนะฮะช่วงนี้ไม่มีเวลาจะไปเที่ยวเลยฮะจริงๆก็วันนี้นะครับเราจะมาถ่ายกันที่แถวแถวธรรมศาสตร์รังสิตนะครับก็จะเป็นคอนโดมิเนียมนะฮะจะเป็นแบบเข้ามาในซอยเนี่ยก็จะเป็นแบบคอนโดมิเนียมแบบสองข้างทางเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นชื่อร้านกาแฟที่เรามาถ่ายกันในวันนี้นะครับชื่อว่า Curve Cafe นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของขนมต่างๆนะฮะ อันนี้เป็นของที่ร้านเขาจริงๆนะครับ เยอะแยะอยู่นะน่าสนใจอันนี้เราก็ขึ้นมาชั้นบนชั้น2นะครับแล้วก็กางกระเป๋าแต่งหน้าทำผมกันนะฮะสำหรับแบบที่จะมาแต่งหน้าทำผมกันในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น2คนนะครับผู้หญิง1คนผู้ชาย1คนนะครับอันนี้คือ ชั้นบนนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาถ่ายกันที่นี่ด้วยนะฮะตอนนี้ก็ ตกแต่งไปก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้แบบมาถ่ายจริงๆนะฮะขนมที่เห็นนี้คือของปลอมนะฮะไม่ได้ของจริงนะครับ ครับหลังจากที่เรากางของเตรียมแต่งหน้าแล้วนะครับตอนนี้เราก็เดินมาที่จุดที่เขารับประทานอาหารนะฮะ ก็จะมาทานอาหารเช้ากันตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีจุดที่ทานกาแฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาหารของทีมงานนะครับ ก็จะมาหยิบไปทานได้เลยนะฮะมีหลายอย่างนะฮะมีไข่ข้นกุ้งมีอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นที่ station ของกาแฟนะครับพี่คเลนก็ไปหยิบตัวนี้มานะฮะข้าวหมูแดงนะครับ แบบคนแรกของเรานะครับคนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามช่องพี่คาเรนมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะก็จะเห็นน้องคนนี้นะฮะบ่อยๆเลยนะครับนั่นก็คือน้องเจนนะครับน้องเจนเนี่ยเขาก็ วันนี้เนี่ยเขาก็จะมาเป็น แบบนะครับเป็นตัวเมนนะฮะก็จะแต่งหน้าสไตล์เวียดนามนะฮะลืมบอกไปว่า งานนี้นะครับเป็นงานของประเทศเวียดนามนะครับเราจะต้องแต่งหน้าน้องเจนเนี่ยให้ดูมีความเป็นสาวหมวยๆมากขึ้นนะฮะแต่จริงๆเนี่ยน้องเจนเนี่ยเขาจะเป็นมีความสาวแขกนะครับแต่ว่าเราก็ต้องปรับให้น้องเขามีความเป็นสาวหมวยนะฮะและดูแบบดูเป็น Asian look ให้ได้มากที่สุดนะครับเราก็จะ ลงรองพื้นปกตินะครับก่อนลงรองพื้นแล้วก็นวดหน้าน้องกันสักนิดนึงก่อนนะฮะเพราะว่าเป็นการกระตุ้นว่าตอนนี้มันเช้ามากนะฮะกระตุ้นให้มีออกซิเจนขึ้นมาสักหน่อยก่อนนะครับแล้วเราจะได้แต่งหน้าได้ง่ายๆนะครับ ทุกอย่างเราก็จะใช้วิธี ลงแบบเบามือให้ได้มากที่สุดนะครับตาเตอก็เบามือนะครับแต่เบามือยังไงให้สวยนี่ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคของใครของมันนะครับอันนี้เราก็จะเริ่มทาตาแล้วนะฮะเราต้องการตาที่มีมิตินะฮะ ไม่ต้องการให้แบบดูลึกจนเกินไปนะครับตอนนี้เราก็มา เขียนอายไลเนอร์เส้นเล็กๆนะครับไม่ต้องการที่จะให้เป็นเส้นใหญ่นะฮะเดี๋ยวจะกลายเป็นคังคุไบไปนะฮะ นี่นะครับเราก็มา ลงพวกตานะครับลงไปเรื่อยๆถ้าไม่พอใจเราก็เติมเข้าไปได้นะครับคิ้วเคิร์ลก็จะใช้วิธี light เอานะครับไม่เขียนกันไปตรงๆนะฮะขนตาแล้วก็เอาให้มันน้อยที่สุดนะฮะให้ปลายแบบว่าสะบัดขึ้นเท่านั้นพอนะครับไม่ต้องให้ดูเป็นแพจนเกินไปนะฮะเดี๋ยวจะกลายเป็นพอเข้ากล้องเนี่ยมันจะเห็นชัดว่าเป็นแพเป็นแผงนะฮะมันจะดูเคลอะนะครับเอาให้มันสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ
A few moments later.
ส่วนแบบคนที่2นะครับคือคนนี้นะครับชื่อน้องแก๊ปนะฮะน้องแก๊ปเนี่ยก็จะเล่นเป็นแฟนของ น้องเจนนะฮะ ก็จะแบบมาจีบกันในร้านกาแฟนะครับก็จะแบบว่าสลับกันหลายๆวันอะไรแบบนี้นะครับ น้องแก๊ปนี่ก็จะแต่งหน้าแบบธรรมชาติเลยนะฮะเอาสไตล์แบบ ไม่ต้องแบบแต่งหน้าจัดแบบหนุ่มเกาหลีนะฮะก็เอาแค่แบบว่า หน้าใสๆนะครับแล้วก็ปกปิดริ้วรอยนะครับน้องเขาก็จะมีรอยสิวนิดหน่อยนะฮะแล้วก็กลบสิวให้น้องเขานะครับแล้วก็ไม่ให้มันโอเวอร์ดูโอเวอร์มากจนเกินไปนะครับเน้น ที่ความหล่อของตัวน้องเขาเลยนะครับน้องเขามายังไงเราก็เพิ่มเติมเข้าไปอย่างนั้นอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะครับแป้งฝุ่นก็จะใช้ของ Chanel นะฮะเพราะว่าจะโปร่งใสนะครับแล้วก็เวลาเข้ากล้องเนี่ยมันก็จะไม่ดูวอกไม่ดูแป้งจนเกินไปนะครับทุกอย่างน้อยๆนะครับได้ดูไม่โอเวอร์จนเกินไปนะครับ ตอนนี้นะฮะก็กำลังขายงานให้ลูกค้าดูนะครับให้ผู้กำกับให้ลูกค้าดูก็คือว่าให้เขาดูว่าที่เราแต่งหน้าทำผมไปเนี่ยนะฮะ ผ่านไหมนะครับแล้วก็จะต้องแก้ไขอะไรไหมนะครับคือถ้ามีต้องแก้ก็จะให้เราเข้าไปแก้นะครับก็เหมือนกับเราส่งงานอาจารย์นะฮะ ครับถึงแม้จะทำมา หลายสิบปีนะฮะแต่ว่าการส่งงานอย่างเงี้ยการขายงานอย่างเงี้ยนะฮะยังไงก็มีความแอบตื่นเต้นอยู่นะฮะยังไงก็ไม่ชิน ครับ <laughs> ก็หวังว่าจะได้ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะแล้วก็ถ่ายเลยทันทีนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังลุ้นอยู่นะครับว่าจะผ่านเลยไหมนะ เขายังไม่มี feedback ใดๆมาเดี๋ยวเขาไปดูกันครับ ครับเข้าไปเขาก็ถ่ายเลยนะฮะไม่ต้องปรับต้องแก้อะไรทั้งสิ้นนะครับเขาชอบแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยเขาถ่ายไปได้เลยตามนั้นนะฮะเราก็มีหน้าที่มาคอยซับหน้านะครับถ้าเกิดว่าหน้ามันเกินไปนะครับหรือเหงื่อออกนะฮะหรือว่าจะลบนั่น ลบจุดนั้นจุดนี้นะฮะหรือเพิ่มจุดนั้นจุดนี้แล้วก็ พุ่งเข้าไปทำได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มถ่ายเป็นช็อตแรกนะครับ ก็จะเป็นแนวบอกว่าน้องเจนเดินเข้ามาในร้านกาแฟนะครับอันนี้ก็พักเบรกนะครับน้องแก๊ปเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์เฮ้ยเขาหล่อมากเลยนะเขาจะเป็นดาราแน่ๆเลยอะดูจากทรงแล้วนะฮะ ต่อมาน้องเจนก็เปลี่ยนชุดนะครับแล้วก็ทำผมใหม่นะฮะก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับการแต่งหน้าน้องเจนก็จะเป็นแนวนี้นะครับ เนี่ยแหละฮะดูเป็นแบบ ญี่ปุ่นที่สุดแล้วนะฮะเพราะตอนแรกเนี่ยน้องเจนคือหน้าแขกมาเลยนะครับ ครับสำหรับเมื่อกี้นี้นะฮะเราก็ได้รับคอมเมนต์มาจากลูกค้าต่างประเทศนะฮะเขาบอกว่าน้องเจนเนี่ยดูตาง่วงนะครับนั้นเนี่ยพี่อ้อเขาก็เลยพี่อ้อช่างผมนะฮะเขาก็เลยมาช่วยโดยการดึงหนังตาเอาผมปล่อยผมนะฮะมัดดึงหนังตาให้แบบคิ้วยกอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือดึงแล้วนะฮะคิ้วยกขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะฮะ เที่ยงกว่าๆแล้วก็เบรกทานข้าวกันนะครับอันนี้ก็มาแอบถ่ายน้องแก๊ปนะฮะไปซื้อขนมที่เซเว่นมานั่งกินอย่างนี้นะฮะดูคนหล่อๆเขากินขนมกินข้าวอะไรเงี้ยมันน่ารักดีเนาะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ ครับในระหว่างที่เขาเช็คเทป playback กันอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เดินเข้ามา ดูที่หน้าของน้องเจดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะถ้าอะไรขาดไปหน้ามันไปก็ซับนะฮะแต่ว่าน้องเจนตอนนี้คือคิ้วหายไปนิดนึงนะครับแล้วก็เติมคิ้วเข้าไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ location แรกนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะย้ายไป location ที่2นะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ห่างจากตรงนี้ประมาณ 8-9 กิโลแค่นั้นเองนะครับ ถ้าดูตาม map นะฮะ ก็ จะไปถ่ายที่นู่นต่อ น่าจะวันนี้น่าจะเสร็จประมาณเที่ยงคืนนะ ดูจากทรงแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ location ที่2ครับ ตอนนี้ก็ย้าย location ไปที่ location ที่2นะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟเหมือนกันนะฮะ ก็จะห่างจากจุดที่ถ่าย location แรกเนี่ยไปประมาณสักประมาณเกือบ10 กิโลนะฮะ แต่ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ ก็จะขับรถไปแบบนี้นะฮะ เขาบอกว่ามีที่จอดรถใหญ่โตแล้วก็โอเค เอารถไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ location ที่2ครับ ครับก็มาถึงที่ location ที่2แล้วนะครับ ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ ชื่อว่าร้าน Olive นะฮะเขาจะมีต้นมะกอกเป็นต้น olive นะฮะอยู่นะฮะเป็นต้นใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วก็คือต้น olive คือแพงมากนะฮะบอกเลยว่าคือแพงจริงๆนะฮะอันนี้เราก็ขับรถไปตามทางเพื่อที่จะเอารถไปจอดที่ลานจอดรถนะฮะอันนี้คือดงที่เราจะต้องฝ่าไปนะครับเดี๋ยวเราเอารถไปจอดที่ลานจอดรถเสร็จแล้วเราก็เดินกลับเข้ามานะฮะสังเกตว่าไม่มีไฟใดๆเลยนะฮะตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ขากลับเนี่ยมืดๆเนี่ยก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะฮะกลัวงูฮะไม่ใช่กลัวอะไรทั้งสิ้นครับ ไงคะน้องเจน
ครึ่งทางแล้วค่ะ
อุ้ย อีกครึ่งทางนี่คือเที่ยงคืนนะ
สู้ๆค่ะทุกคน
<laughs> ครับตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ถ่ายจริงนะครับ อันนี้คือเอาน้องแก๊ปกับน้องเจนมาวางเฟรมนะครับ แล้วก็เอามา ซ่อมหน้าซ่อมผมกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือสภาพร้านกาแฟนะครับ ก็จะมีต้น olive อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้น้องเจนก็เปลี่ยนชุดนะฮะ ต้นไม้เยอะทีเดียวนะครับ คาเฟ่แห่งนี้นะฮะ6 โมงเย็นนะฮะเราก็มาทานอาหารกันนะครับ ก็จะมีน้ำพริกตาแดงของพิมรี่พายติดมาด้วย1กระปุกนะครับ อันนี้นะฮะ และตอนนี้คือถ้าจบช็อตนี้เนี่ยเขาก็จะปล่อยช่างหน้าช่างผมกลับบ้านได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้วนะฮะ
แล้วอุ้ยหลุดมือทำไงอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกก็คงไม่มีใครรู้ว่าใครอยู่ดี อีแม่อีเพื่อนเร็ว
กลับแล้วนะสองคน บ๊ายบาย เสร็จงานแล้วนะครับมองเห็นไหมเนี่ย เสร็จงานแล้วนะฮะเดี๋ยวกำลังจะกลับ บ้านกันตอนนี้ก็ ขึ้นมาบนรถช่างผมเขานะครับเดี๋ยวพี่เขาจะไปส่งให้ที่ตรงลานจอดรถนะครับเพราะว่าจุดที่ถ่ายทำกับลานจอดรถเนี่ย ห่างพอสมควรเลยที่สำคัญคือเปี่ยวมากตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มนะฮะ ยังเปี่ยวอ่ะแล้วก็มีแบบหญ้าแน่นเลยนะฮะไม่รู้ว่า จะมี งูมีอะไรหรือเปล่านะฮะก็กลัวๆไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็กดกระดิ่ง ring bell ไว้ด้วยนะครับโอเคขอบคุณนะครับแล้วก็ ติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ